ยังครับ ยังไม่นอนสำหรับแฟนเชลซีนะครับ ถามว่าเป็นอะไร เป็นแชมป์ดิครับ โอ้โห ชนะเปเอสเชขาดลอย สามศูนย์ นะครับ ถือว่าเป็นสกอร์ที่เหลือเชื่อมากๆ แต่ว่าบทสรุปหลังเกมครับ กับการที่เชลซีคว้าแชมป์สโมสรโลกในรูปแบบใหม่สมัยแรก หลักๆเลยก็ต้องชมมาเรสกาครับ ที่เขาวางแท็กติกได้ค่อนข้างรัดกุมนะครับ มีการ pressing ใส่ทางเปเอสเชตั้งแต่ต้นเกม ถือว่าเซอร์ไพรส์ครับ เพราะว่าหลายคนเนี่ยคาดการณ์ว่าเปเอสเชเนี่ยจะบุกกดดันเชลซีจนงัวโงหัวไม่ขึ้นเลย แต่กลายเป็นว่าทางเชลซีเนี่ยไปกดดัน แล้วก็ ในเกมรับของเปเอสเชที่ขาดวิลเลียมปาโชใช้เบราโดเนี่ยดูเหมือนจะค่อนข้างมีปัญหาอยู่พอสมควร ขณะเดียวกัน สาม มิดฟิลด์ของเปเอสเชที่โดดเด่นอย่างวิตินยาฟาเบียนรุยส์แล้วก็เจาเนเวสเนี่ยกลายเป็นว่าเจอเอนโซฟ r นันเดสมอยเซสไกเซโดแล้วก็รีสเจมเนี่ยเก็บเรียบเลย มันก็เลยทำให้บอลเนี่ยไม่ได้ถึงแดนบนอย่างคาวิชาคาวรัชเคเลีย หรืออุสมานเดเบเล่แล้วก็เดเซเรดูเอนะกลายเป็นว่า สาม แดนกลางของเชลซีเนี่ยที่เอาชนะ สาม แดนกลางของเปเอสเชได้เนี่ยกลายเป็นจุดพลิกผันทำให้เกมของเชลซีเนี่ยดูดีกว่าเปเอสเชอย่างชัดเจนนะครับฟรองก์เลเบิฟอดีตนักเตะเชลซีก็ออกมาบอกว่าสาเหตุที่เชลซีชนะเปเอสเชได้เพราะว่าสามมิดฟิลด์เชลซีเนี่ยทำได้ดีกว่า ขณะที่แนวรุกครับก็ต้องชมโคพาเมอร์ที่กลับมาฟอร์มโดดเด่นอีกครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวะการยิงหน้าเขตโทษที่เฉียบขาดรวมไปถึงการแทงทะลุช่องให้กับเจ้าเปโดรกองหน้าคนใหม่ที่ชิปเข้าไปอย่างเหนือชั้นนะครับโดยภาพรวมก็ต้องบอกเลยว่าเชลซีในปี สองพันสิบสอง กับบาเยิร์นหรือในปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับทางแมนซิตี้ที่เชลซีเป็นแชมป์เนี่ยใน ยู ซี แอล เนี่ยอาจจะเป็น สอง เกมที่เชลซีเป็นรองทั้ง สอง เกม แล้วก็ยังดูค่อนขอดว่าเชลซีเหมาะสมกับการเป็นแชมป์หรือเปล่า แต่ครั้งนี้นะฮะชนะเปเอสเชแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมาะสมกับการเป็นแชมป์ด้วยประการทั้งปวงเลยครับ ไม่มีจุดไหนที่ต้องตำหนิ อันนี้ต้องให้เครดิตลูกทีมแล้วก็มาเรสกาด้วยครับ